ในตอนนี้เรามาเรียนรู้วิธีการตั้งส่วนลดให้กับราคาสินค้า อย่างเช่นมีป้ายส่วนลด 25% ตามป้ายสินค้าที่อยู่หน้าร้านนั่นเองนะครับ เรามาเริ่มต้นด้วยการคลิกไปที่รายการสินค้า จากนั้นคลิกเพื่อทำการแก้ไข ให้เราคลิกไปที่ item ของ price ที่แปลว่าราคา เมื่อคลิกเข้ามาแล้วให้เราทำการเลื่อนหน้าจอลงมา จากนั้นให้เราคลิกไปที่ Add New Special Price จากนั้นให้เราคลิกที่ Apply Discount Off ให้เราตั้งเปอร์เซ็นต์ส่วนลดลงไป จากนั้นให้เราเลือกรูปแบบ กำหนดอัตราส่วนลดเป็นแบบ Percentage จากนั้นให้เราทำการบันทึกด้วยการคลิกปุ่ม Save and Stay หากไม่มีการแก้ไขอะไรให้เราทำการ Save ออกมา เมื่อทำการบันทึกแล้ว จากนั้นเราไปดูที่หน้าร้านค้า ให้ลองคลิกเลือกที่คอมพิวเตอร์ ลองทำการเลื่อนหน้าจอลงมา ตอนนี้เราจะเห็นว่ามีคอมพิวเตอร์อยู่ตัวนึงนะครับ ลด 25% ให้ทำการคลิกไปดูในรายละเอียด ตอนนี้เราจะเห็นว่าเจ้า MacBook Pro ตัวนี้มีส่วนลด 25% และนี่คือตัวอย่างของการตั้งราคาให้กับสินค้าแบบมีส่วนลด เพื่อจูงใจในการซื้อ สำหรับในตอนนี้การตั้งราคาสินค้าให้มีส่วนลดก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ลองไปทำเป็นการบ้านกับสินค้าตัวอื่นดูนะครับ สวัสดีครับ